คำตอบ ตอนที่หนึ่ง คำถาม หลังจากที่ผมได้ดูเรื่องดิวไปด้วยกันนะจบลงแล้ว ผมตั้งคำถามว่า ภพชาติมีจริงเหรอ ทำไมผมถึงได้น้ำตาไหล หลังจากที่ดูเรื่องนี้จบไปแล้ว ทำไมผมถึงรู้สึกว่า ภพชาติมันคล้ายกับว่ามีอยู่จริง กับความรู้สึกที่ผมมีกับเขานั้น ทำไมมันถึงได้รู้สึกผูกพันมากมายขนาดนี้ แปลกไหม ที่ผมเคยฝันถึงใครที่ผมไม่รู้จัก ผมเคยฝันถึงเขา ฝันถึงคนที่ยังไม่เคยเห็นหน้า จนกระทั่ง วันหนึ่ง เราได้พบกัน หลังจากที่ผมได้ฝันถึงเขามาหลายครั้ง เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนที่เรียนม.ปลาย ความรู้สึกที่แสนจะคุ้นเคยกลับเข้ามาในใจ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ผมรู้สึกว่า ผมเคยเห็นเขาที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ก็นึกไม่ออก รู้เพียงว่า มีความสุขทุกครั้งที่ได้มองเขา มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของเขา ผมเป็นฝ่ายเข้าไปหาเขาก่อน เราได้พูดคุยและรู้จักกันมากขึ้น แต่แล้ว ผมก็ถูกห่วงชะตาพัดพาให้ไปเรียนที่มหาลัยที่กรุงเทพ เราห่างกัน เพราะผมไม่มีปัญญาจ่ายค่าโทรศัพท์ข้ามจังหวัดที่มันแสนแพง เพื่อที่จะได้พูดคุยกับเขาเหมือนเมื่อก่อนได้ ข้อความสุดท้ายที่ผมส่งไปให้เขาผ่านศูนย์ข้อความของเพจเจอร์ คือการอวยพรให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาฝัน ที่เขาอยากจะเป็นหมอ แต่ผมก็ลืมสิ่งสำคัญไปอีก ผมลืม ผมลืมบอกความรู้สึกของผม ผมลืมบอกไปว่า ผมรักเขา จนเวลาผ่านไปไวเอาเรื่อง ผมเจอเขาอีกครั้ง หลังจากผ่านไปไปสิบปี ผมมีแฟนเป็นผู้หญิง แต่ก็ยังคิดถึงเขาที่เป็นผู้ชาย เราพูดคุยกันเรื่อยเปื่อย แต่ผมก็ไม่เคยบอกความรู้สึกของผมกับเขาเลย ได้แต่เล่นบทพี่ชายที่แสนดีไปเรื่อยๆ ก็อย่างว่านะ ผมเองก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายมาก่อน แม้ความรู้สึกของผมนั้นรักเขา แต่ตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะต้องเล่นบทเป็นฝ่ายไหนกัน ความรักที่ผมให้มีต่อเขานั้น มันช่างคลุมเครือ จนผมมีลูกคนหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ ผมยังคิดถึงเขาอยู่ ขณะที่ผมมีครอบครัวแล้ว จนวันหนึ่ง เราได้พบกันอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปี ผมเอาหนังสือฉันจึงมาหาความหมายให้กับเขา ผมบอกกับเขาไปว่า นี่คือหนังสือที่ทำให้เรารู้จักกัน ขณะที่เขาเอาซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง One Liter of Tears ให้กับผม มันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเศร้า หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบไปแล้ว ผมบอกกับเขาว่า ผมอยากดูแลเขา เหมือนกับที่ที่พระเอก บอกว่าอยากดูแลนางเอก แต่หลังจากนั้น เขาบล็อกไลน์ของผม ผมช็อกมาก ผมอยากคุยกับเขา แต่ผมก็ไม่แน่ใจในสาเหตุที่เขาบล็อกผม ยังดีนะ ที่เขายังไม่ได้บล็อก เฟซบุ๊ก ของผม แต่ผมก็ไม่กล้าพูดคุยกับเขาเหมือนเมื่อก่อน ผมคิดถึงเขา ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้คิดถึงเขามากมายขนาดนั้น ผมคิดถึงเขา ผมอยากกลับไปพูดคุยเหมือนเดิม ผมอยากรู้ ทำไมผมถึงได้คิดถึงเขามากมายขนาดนั้น ทำไมเขาถึงตัดสินใจบล็อกไลน์ผม ทำไมเขาไม่ยอมคุยกับผมเหมือนเมื่อก่อน ผมต้องทำยังไงอ่ะ ให้เขากลับมาคุยกับผมเหมือนเดิม บางครั้ง ผมน้อยใจนะ ผมโกรธเขานะ ที่ทำไมตัดเยื่อใยไปแบบนั้น แต่พอผมฟังเพลงคำตอบของนายสะอาด ที่เขาเคยบอกผมว่าเขาชอบ ผมฟังทีไร กลับกลายเป็นหายโกรธและคิดถึงเขามากขึ้น ครั้งนี้ผมแน่ใจแล้ว ผมอยากเจอเขา ผมอยากบอกเขาว่า ผมรักเขา